สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับ BS Winder ครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีมอเตอร์ ปั่นแห้งนะครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้าปั่นแห้งนะครับ มอเตอร์ตัวนี้ครับ ลูกค้าบอกว่ามอเตอร์หมุน แต่มอเตอร์ไม่มีกำลังนะครับ ผมถอดรื้อดูแล้วข้างใน มันไม่มีอะไรผิดปกตินะ ผมก็จะประกอบ ลองดูว่ามอเตอร์มันปกติหรือเปล่า มันใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมีวิธีดูว่ามอเตอร์ตัวเนี้ยมันใช้งานมันปกติมันเป็นยังไง มันมีอาการเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูกันนะครับ ก่อนเราจะทดลองนะครับ เรามาดู nameplate ของมอเตอร์เครื่องซักผ้าปั่นแห้งตัวนี้นะครับ ดูว่าเขาใช้ไฟต่อสายไฟแบบไหนนะ ไฟตัวนี้มันจะออกสาย3เส้นนะอันนี้ผมต่อไว้ละ เดี๋ยวดูตามนี้ ไฟจะเข้าสีขาว สีขาวกับสีเทานะครับ ก็จะมีสีดำ สีดำกับสีเทาเนี่ยเข้า capacitor นะฮะแล้วไฟก็เข้าสีขาวกับสีเทานะครับ เราต้องดูดีๆครับ ต่อให้ถูกนะครับ ก่อนเราจะ test มอเตอร์แต่ละครั้งเราต้องเช็คว่ามอเตอร์ตัวเนี้ยลงกาวด้วยหรือเปล่านะครับ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุอันตรายได้ครับ เกิดไฟฟ้าช็อตเราได้ถ้าเกิดมันรั่วลงกาวนะครับ อันนี้ผมเช็คแล้วมอเตอร์ปกตินะฮะตัวนี้ นี่ผมต่อแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ สีขาว สีขาวเข้าไฟนะ สีขาวสีเทาเนี่ย ไฟจะเข้าปลั๊กตัวนี้นะที่ผมเอามาทดลองดูนะฮะ สีดำก็จะเข้า capacitor นะ จะมี capacitor ก็คือสีดำกับสีเทานี่นะครับ สองสีนี้ ไฟก็จะเข้าสีขาวกับสีเทานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูว่ามอเตอร์ตัวนี้มันปกติหรือเปล่าใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะมีอาการเป็นแบบไหนเสียบปลั๊กไปก่อนนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูที่ตัวมอเตอร์นะ คอยดูที่ตัวมอเตอร์ว่า ผมจะ on ไฟแล้วปุ๊บมอเตอร์ตัวเนี้ยมันจะมีอาการเป็นแบบไหนนะครับ ดูให้ดีนะครับ 1 2พี่น้องที่ดูอยู่นะครับ สังเกตเห็นอะไรไหมครับ ว่ามอเตอร์มันจะมีอาการสะบัดนะครับ เวลาเราจ่ายไฟมอเตอร์มันจะหมุนแบบนี้นะเดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่าเป็นแบบนี้นะ1 2 อาการแบบนี้บอกอะไรครับ บอกว่ามอเตอร์ตัวเนี้ย ปกติ มีกำลังขับที่ปกตินะครับ แล้วทีนี้ลูกค้าบอกว่า มอเตอร์ไม่หมุนหมุนไม่มีกำลังเกิดจากสาเหตุอะไร เดี๋ยวผมจะบอกตอนท้ายคลิปนะครับ ครับผมมอเตอร์ก็สรุปได้ว่ามอเตอร์ตัวเนี้ย ที่ทดลอง test จ่ายไฟดูเมื่อกี้ถือว่ามันปกตินะครับ ก็คือเราจ่ายไฟมันก็มอเตอร์มา สะบัดตัวนะครับ มีเหมือนแรงบิดตัวมันเองครับ มีกำลังบิดนะครับ แต่ทีนี้ถือว่ามอเตอร์ตัวนี้ใช้งานได้ แล้วถ้ามอเตอร์ใช้งานไม่ได้เราจะดูยังไงนะครับ มอเตอร์ที่ใช้งานไม่ได้ มอเตอร์ไม่มีกำลังนะครับ มอเตอร์หมุน หมุนแต่ไม่มีกำลังนะครับ ใช้งานไม่ได้ก็คือว่าเวลาเราจ่ายไฟนะครับ เวลาเราจ่ายไฟมอเตอร์ จ่ายไฟปุ๊บ มอเตอร์ปกติมันจะหมุนถูกไหมครับ จะสะบัดตัว แต่มอเตอร์ที่ไม่มีกำลัง มันจะหมุนนิดเดียว นิดเดียว หรือไม่ก็ไม่หมุนเลย ไม่ขยับตัวนะครับ ถือว่ามอเตอร์ตัวนี้หมุนไม่มีกำลังแสดงว่ามอเตอร์มันช็อตรอบ short turn อยู่นะครับ มันไม่มีกำลังแรงบิดนะฮะ คือมันหมุนเหมือนกันแต่หมุนแบบไม่มีแรงนะครับ ก็คือ สรุปได้ว่านะครับมอเตอร์ที่ใช้งานได้ก็คือเวลาจ่ายไฟแล้วมอเตอร์จะสะบัดตัว กับมอเตอร์ที่ใช้งานไม่ได้ เวลาจ่ายไฟแล้วมันจะขยับหน่อยเดียว หรือไม่ขยับเลย แต่มอเตอร์หมุนเหมือนกัน แต่ใช้งานไม่ได้ ก็ตามนี้นะครับ ครับจากมอเตอร์ที่ลูกค้าบอกว่าหมุนแบบไม่มีกำลังนะครับ ผมก็จะเฉลยนะครับว่ามอเตอร์ปั่นแห้งตัวเนี้ย ทำไมถึงหมุนไม่แรงหมุนไม่เร็วนะครับ ก็ไปหาสาเหตุเจอก็คือว่า ท่อน้ำทิ้งมันตัน น้ำมันขังอยู่ในถังปั่นแห้งนะครับ มันก็เลย มีน้ำหนักนะครับทำให้มอเตอร์มันไม่มีกำลัง หมุน โดยปกติแล้วมันต้องสลัดน้ำออกใช่ไหมครับท่อน้ำทิ้ง ทีนี้ท่อน้ำทิ้งมันตันก็เลยปั่นทั้งน้ำทั้งเสื้อผ้าเลยนะ มอเตอร์ปั่นแห้งมันกำลังน้อยอยู่แล้วนะครับ มาปั่นน้ำด้วยมันก็หนักนะครับมันก็ ความเร็วมันก็ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้สาเหตุก็คือ ท่อน้ำทิ้งมันตันทำให้น้ำไม่ไหลออก นะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับในงาน พันขดลวดมอเตอร์งานซ่อมมอเตอร์ของมอเตอร์เครื่องซักผ้าปั่นแห้งตัวนี้นะครับ ที่เจอปัญหาว่ามอเตอร์ไม่มีกำลังนะครับหมุนไม่มีกำลังนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็พอสมควรนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอของผมด้วยนะครับ BS Winder นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับผม